กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนทุกคนที่ติดตามกับช่องโอมเพียงนะครับวันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับช่องโอมเพียงก็จะมีเรื่องราวดีๆนะครับมานำเสนอมาฝากกับพี่ๆเพื่อนเป็นประจำนะครับฝากกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องโอมเพียงของเรานะครับ สำหรับวันนี้ช่องโอมเพียงก็จะได้นำเรื่องราวเกี่ยวกับการทำนายลักษณะอุปนิสัยนะครับของผู้ที่เกิดปีขาลนะครับหรือปีเสือนะครับ วันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับคำทำนายลักษณะอุปนิสัยของผู้ที่เกิดปีขาลหรือปีเสือนะครับ สำหรับคนเกิดปีขาลนั้นนะครับธาตุประจำปีเกิดของท่านก็คือธาตุไม้นั่นเองนะครับ คำว่าธาตุไม้นั้นเป็นสัญลักษณ์แห่งการเป็นผู้นำนะครับของผู้ที่เกิดปีขาลนะครับเดี๋ยวมาฟังคำทำนายกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงสำหรับท่านชายนะครับ มาฟังคำทำนายสำหรับท่านชายกันก่อนนะครับชายใดนะครับที่เกิดในปีนี้เป็นผู้มีอุปนิสัยอ่อนโยนนะครับ และจะเป็นคนรักความเที่ยงตรงยุติธรรมจะเจริญก้าวหน้าในวงสังคมนะครับ และอยู่ในวงแวดล้อมของมิตรสหายนะครับซึ่งจะช่วยกันส่งเสริมให้ชีวิตรุ่งโรจน์นะครับข้อเสียของผู้ชายที่เกิดในปีนี้นะครับมาฟังดูข้อเสียกันบ้างนะครับแม้จะได้ชื่อว่าเป็นคนรักความตรงไปตรงมานะครับ และมีความรู้สึกแรงกล้าทั้งในความรักและความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับแต่ก็อยู่ภายใต้สิ่งแวดล้อมชักจูงไปนะครับ ถ้าเกิดในตระกูลดีมีการศึกษาดีก็จะพาไปในทางที่ดีทางมงคลนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดในแวดวงล้อมด้วยมิจฉาชีพก็จะถูกชักจูงพาไปในทางชั่วได้ง่ายนั่นเองนะครับเพราะจิตใจเปลี่ยนแปลงหรือคล้อยตามเป็นเสียงข้างมากได้ง่ายนะครับไปตามเสียงข้างมากได้ง่ายนั่นเองนะครับและมักจะรอให้เกิดเหตุการณ์ขึ้นเสียก่อนจึงจะคอยคิดแก้ไขในภายหลังนั่นเองนะครับ สำหรับคำทำนายลักษณะอุปนิสัยของท่านชายที่เกิดในปีเสือนะครับก็ลองฟังดูและก็นำไปปรับใช้ได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นลักษณะอุปนิสัยของท่านหญิงนะครับที่เกิดในปีนี้มาฟังกันดูนะครับ สำหรับท่านหญิงนะครับหญิงใดผู้เกิดในปีนี้มักจะเป็นบุคคลเจ้าระเบียบรักสวยรักงามนะครับและรักไปในทางศิลปะการตกแต่งนะครับจึงมักจะ ชอบใช้ชีวิตอยู่ในวงการสังคมการติดต่อและการค้าขายเป็นอาจินนะครับทำตนเองให้กว้างขวางอยู่ในหมู่มิตรสหายมากกว่าจะใช้ชีวิตอยู่กับทางครอบครัวนะครับผู้หญิงโดยทั่วไปในปีนี้มักจะถนัดในอาชีพช่วงช่างเสริมสวยนะครับออกแบบแฟชั่นหรือมิฉะนั้นก็จะเป็นศิลปินหรือนักแสดงนะครับเพราะสามารถเปลี่ยนแปลงอารมณ์ได้ง่ายนะครับมีความนึกคิดผันผวนนะครับและชอบปรับตนเองให้เข้ากับสิ่งแปลกๆใหม่ๆอยู่เสมอนั่นเองนะครับนี่ก็คือคำทำนายลักษณะอุปนิสัยนะครับของท่านหญิงนะครับ ที่เกิดในปีขาลนะครับ ก็ลองฟังดูแล้วก็ลองนำไปปรับใช้นะครับส่วนไหนดีส่วนไหนไม่ดีแล้วก็ ปรับใช้ใหม่นะครับกับชีวิตนะครับเผื่อมันจะดีขึ้นนะครับคลิปนี้ก็นำมาฝากกับการทำนายลักษณะอุปนิสัยของผู้ที่เกิดปีขาลนะครับทั้งท่านหญิงท่านชายนะครับส่วนไหนดีส่วนไหนไม่ดีก็ลองฟังดูแล้วก็ลองนำไปปฏิบัติได้นะครับเผื่อทุกอย่างจะได้ดีขึ้นอย่างที่บอกนะครับคลิปนี้ก็ขอไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม